กับสายฝนชีช้าง หนึ่งในร้อยตอนที่ผ่านมาเซอร์ไพรส์คนดูนะคะ ด้วยการเปิดเผยความลับของสมพงษ์พี่ชายคนโตแห่งบ้านสุนทรพงศ์ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว ชอบผู้ชายด้วยกันเอง เรื่องนี้ต้องขยี้เพ็ชร ฐกฤตหรือพี่สมพงษ์ให้เล่าถึงเบื้องหลัง ซึ่งเพชรบอกว่าไม่ใช่แค่คนดูที่เซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะตัวเขาเองก็เซอร์ไพรส์
ก็เห็นอยู่ ว่าฉันอยู่ในฐานะอะไร จะให้เปิดเผยเรื่องเรามันไม่ง่าย คนดูก็เซอร์ไพรส์เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเราไม่คิดว่าเออสมพงษ์ต้องมาเหมือนตัวตัวของเพชรเองต้องมารับบทอย่างเงี้ยแล้วก็มาความรู้สึกมามารัก
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกที่มารักมารักผู้ชายด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อเปิดเผยมากคือต้องบอกก่อนว่าในยุค
ในยุคสมัยนั้น
ในยุคสมัยนั้นคือต้องปกปิดเลยคือไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ คือถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่แล้วเป็นเป็นเรื่องเป็นราวฉาวโฉ่แน่นอนก็เลยแบบพอได้เห็นทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเป็นไงบ้าง เราก็รู้สึกแบบ ไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันก็มันก็เป็น feeling อีก feel หนึ่งที่เราแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะแบบเวลามองแบบมองแฟนที่คนที่เรารักก็คือเป็นผู้ชายแล้วเรามองแบบ
อืม
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อืมอืมเป็นยังไงเป็นยังไงฉากนั้นถ่ายทำนานไหมคะ
เขิน คือฉากนั้นคือมันมันไม่นานมันเป็นมันเป็นความเศร้าอารมณ์ดราม่าหน่อยที่แบบเจอกันจังๆแล้วก็มันเป็นฉากที่ดื่มเหมือนล่อเขามาเพื่อให้เขามาแบบ
มาเป็นตัวหลอก
มาเป็นตัวหลอกว่าเออเนี่ยมาเป็นน้องเขยเราอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเราอ่ะ ใช้เขา
อืมอืมให้มาอยู่ใกล้เรา
แต่เราก็รักเขาเรารักเขาแต่เราใช้เขาเขาก็เลยแบบ เขาก็เลยเสียใจที่ทำไมทำไมมาหลอกใช้เขาอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่มีต่อกันคือยุคสมัยนั้นคือแค่มองตาก็ก็รู้แล้วว่าเอ้ย ฉันรักเธอนะฉันฉันรักแกนะนู่นนี่นั่น
มันมีความรู้สึก
แต่มันมีความรู้สึกคือถึงแม้ว่ากิริยาท่าทางไม่ได้บ่งบอกไม่ได้แบบ จับมือกันนู่นนี่นั่นกันแต่มันมี feel แบบการมองด้วยการส่งอารมณ์ถึงกันมันจะมีความรู้สึกถึงกันและกัน
ขอต้อนรับสู่การรับบทบาท แอล จี บี ที คิว ค่ะ
ขอบคุณครับเป็นเกียรติมากเลยครับ
บ้านสุนทรพงศ์ตอนนี้มีแต่คนอกหักนะคะ ทั้งพี่ชายทั้งน้องสาว เหลือแต่คุณอาฝาแฝด โสด ทั้งอาแมนอาเมียนเลย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง